สวัสดีครับพี่ๆนานาและเพื่อนช่างทุกคนนะครับ ผมช่างเมืองสยามนะครับ วันนี้เรามาเช็คแอร์นะครับ ตรวจสอบแอร์นะครับ แอร์ฮิตาชินะครับ อาการคอมไม่ทำงานนะครับ เปิดปกตินะครับ แต่ว่าพัดลมมันจะทำ เบาแรงเบาแรงอยู่ตลอดนะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะครับ ว่า เป็นอะไรนะครับ น่าจะเกี่ยวกับบอร์ดนะครับ ครับตอนนี้แกะมาแล้วนะครับ แกะมาแล้วก่อนอื่น ดูที่บอร์ดนะครับ บอร์ดอยู่ตรงนี้นะครับ แกะออกนะ จะมี เทปนะครับแปะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ดึงออกก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมดึงออกไปแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้อง ไม่รู้ทำยังไงครับ ต้องปีนกลับดูใต้บอร์ดก่อนนะครับ ว่า มีอะไรเข้าไหมครับ มันจะมีตัวล็อกนะครับอยู่ตัวมุมนะครับ สีขาวนะครับ นะครับ นี่นะครับ อันนี้ ออกแล้วนะครับ ปีนให้ดูนะครับ นะครับ เวลาติดแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ ต้องระวังหน่อยนะครับ พวก หน่วยพลีชีพนะครับ หรือว่าพวกมดนะครับ ตอนนี้บอร์ดน่าจะไม่รอดครับ แต่เดี๋ยวผมเช็คมอเตอร์ก่อนนะครับ มอเตอร์ blow นะครับตัวนี้นะครับ ว่ามอเตอร์มันจะเสียด้วยหรือเปล่านะครับ นี่เป็นสีแดงนะครับ ไฟสูงนะครับ สีดำเป็นกาวนะครับ เป็นนิวตันนะครับ จะวัดแต่ละขาครับ ต้องวัดเทียบดำนะครับ ดำแดงนะครับ จะวัดไม่ขึ้นครับ แล้วก็ดำน้ำเงินนะครับ ก็จะวัดไม่ขึ้นครับ จะวัดขึ้นสองขา สีขาวกับสีเหลืองนะครับ ครับ อันนี้ วัด ดำขาวนะครับ จะได้ 44 เมตรนะครับ ในตารางก็ประมาณ 39 นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ต่อไปจะเป็นดำเหลืองนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้คือดำเหลืองนะครับ 234 นะครับ 234K นะครับ ก็น่าจะถือว่ายังโอเคนะครับ ส่วนคู่ดำแดงกับดำน้ำเงินนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ นี่น่าเปลี่ยนบอร์ดอย่างเดียวน่าจะโอเคแล้วนะครับ เพราะว่าจะกิมจิ้งจกนะครับ มันเข้าที่ซ็อกเก็ตแถวๆใกล้ๆมอเตอร์นะครับ ต้องวัดนะครับ แล้วก็ดู IC บล็อกใกล้ๆนะครับ แต่ว่าจิ้งจกเข้าส่วนมากจะไม่รอดนะครับ ข้อควรระวังของอินเวอร์เตอร์นะครับ ต้องระวังจิ้งจกมดนะครับ แมลงสาบนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับ